สวัสดีครับน้องๆ นี่พี่อ๋อมเองนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ พี่อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็เจอกันกับอาดัมอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าวันนี้นะอาดัมจะมาพาทำเรื่องเครียด เพราะว่าจำได้ไหมว่าคราวที่แล้ว ไอ้หมวก F มันกระทืบอาดัมในห้องน้ำแถมเอาพวกมาลุงอาดัมอีก แต่อาดัมก็รอดมาได้ ถึงจะน็อกก็เถอะนะ <laughs> แต่รอบนี้อาดัมจะมาเอาคืน แม่กล้าทำกับอาดัมได้ เดี๋ยวอาดัมจะต้องไปหาอาวุธก่อน โอเคครับน้องๆ ตอนนี้อาดัมก็ได้อาวุธมาแล้วนะ เป็นประแจที่อยู่ในโรงรถของพี่ฮายาโตะเขา <laughs> อาดัมยืมก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวอาดัมก็จะไปหาสายข่าวด้วยน้องฉลามเอสพันสองจุดศูนย์ โดยที่สายข่าวนะครับ ก็มีข่าวของไอ้หมวก F นั่นก็คือที่อยู่ของมันนั่นเอง <laughs> อาดัมจะตามไปยันบ้านเลย แต่ว่าอาดัมจะต้องไปหา โอ้ย เอ้าหมาเห่าคน ผมช่วยไหมพี่ ไป ไปหมาไป ไม่ไปผมไปแล้วกัน ก็คือจะมีที่อยู่ของไอ้หมวก F นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหน ซึ่งเดี๋ยวอดัมจะต้องไปหาเขาที่งานปาร์ตี้นั่นเอง แล้วงานปาร์ตี้เขาก็อ้าว โอ้ยแลมโบขับรถอะไรเนี่ย น้องฉลามเอสพันอดัม น้ำมันรั่ว กลายเป็นรถปิ้งไก่อีกแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปซ่อมอ่านี่ไงเจอแล้วเขาบอกว่ามีป้ายเหลืองๆ โอเคจอดไว้ก่อนอ่าอย่าเพิ่งไปอะไรไปนะ <laughs> ถึงน้ำมันจะรั่วก็เหอะเดี๋ยวน้องๆ ควันออกมาปุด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 เลยอะ โอ้โห ดู จี ที อาร์ เสียงมันโคตรลั่นนี่ไงป้ายเขาบอกว่าให้ไปทางนี้นะครับ โอ้โห นี่ไงประตูนะ เอ้าโอ้ย เอ้า ประตูปิดแต่น้องๆเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อ หรือว่าเราจะต้องไปตามป้ายนี้ครับ ไหนป้ายมันจะพาไปไหนเนี่ย เอ้า ป้าย โกหกอดัมแล้วเนี่ยนี่มันกำแพงจะไปยังไงเลยเนี่ย อ๋อหรือว่ามีประตูลับ เฮ้ย หรือว่าอืม
Nope.
อดัมคิดออกแล้วครับ มันจะต้อง กระโดดไปกำแพงนี่ อะจุ๊บอ่านี่ไงเจอป้ายอันถัดไปแม่นึกว่าเรามาเล่นสควิดเกม นี่ป้ายอันต่อไปโอ้โหโอ้โห นี่น้องๆงานเลี้ยงนะครับ นี่มันงานเลี้ยงนี่เอง โอ้โหดูดิสาวเต็มเลยมีตำรวจด้วยขนาดตำรวจยังเป็นผู้สาวเลย ไหนมีป้ายต่อไหมนี่อันนี้อะไรนี่ โอ้ <laughs> ป้ายปักกลางกระถางดอกไม้เลยครับ มาแห่โอ้โหมันอะไรกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยที่โยกโยกนั่นคุ้นๆนั่นน่ะ มาแห่ พี่โลกโอ้โห หรือว่า สายข่าวของเราจะคือพี่โลกนี่เองงั้นเดี๋ยวอดัมขอไปทักทายพี่โลกเขาก่อนนะครับ พี่โลกสวัสดี
อ้าวว่าไงอดัมสวัสดีครับมาทำอะไรที่นี่เนี่ยโดนเชิญมาด้วยเหรอเราอะ
อ่าเชิญเชิญ เชิญอะไรครับพี่อ่าพอดีอดัมมาหาสายข่าวนะอดัมจะไปตบคนแล้วนัดสายข่าวไว้
Nope.
พี่โลกพอจะเห็นสายข่าวของอดัมบ้างไหม
เอ้า เราเองเหรอที่อยากได้ข้อมูลของไอ้หมวก F อ่ะพี่นี่แหละสายข่าว
อ่าฮะ ทำมันซะทุกอย่างเลยนะพี่
ทำยังไงได้อะน้องชายทำอาชีพอย่างเดียวอ่ะใครมันจะไปรวยได้ประเทศเนี้ยยังไงก็ต้องมีคนหนุนหลัง นายทุนอย่างพี่อ่ะพร้อมบริจาคเสมอ
แล้วนี่ที่นี่งี้เขาทำงานอะไรกันนะพี่
อ้าย <laughs> พี่ปวดหัวเลยน้องเอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่บอกที่อยู่ของไอ้หมวก F แล้วกันแต่ว่าไม่ใช่เลขที่บ้านหรอกนะ เดี๋ยวพี่ให้ location เราไปแล้วเราก็ไปทำอะไรก็เรื่องของเราเลยเพราะว่าพี่มีหน้าที่แค่ขายข่าวแล้วส่วนราคาค่าข่าวอันนี้ก็คือศูนย์บาทครับผมน้องชายพี่ไม่เคยเก็บเงินน้องอยู่แล้วเข้าใจ
อดัมเด็กเส้น ไม่ต้องมีเงินก็มีสายข่าวได้ เดี๋ยวเจอกันนะไอ้หมวก F โอเคเสร็จไปเรียบร้อยครับผมอดัมได้คุยกับสายข่าวหรือก็คือพี่อโลของอดัมนี่เอง <laughs> พี่เขามางานเลี้ยงบริษัทแม่ดูสิคนเต็มเลยเต้นโยกโยกอดัมไม่เคยไปทำงานครับก็เลยไม่รู้ว่าอะไรคืองานเลี้ยงบริษัท ไอ แต่ตอนเนี้ยอดัมจะไปกระเทิบไอ้หมวก F ถ้าน้องๆนะครับคนไหนอยากให้อดัมนะกระทืบไอ้หมวก F ให้น้องๆทำการกดติดตามให้อดัมก่อนนะกดเลยกดเลยกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยเออและอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่ออดัมจะไปกระทืบใครอีก <laughs> เอ้า น้องฉลาม สองจุดศูนย์ ของอดัมไม่เป็นรถปิ้งไก่แล้ว <laughs> พอดีว่ารถคันนี้มี healing factor แบบมูฟเวอรีน <laughs> เป็นไงล่ะเฮ้ย ของเจ๊งโอ้โห ยกล้อโชว์เด็กยกล้อโชว์เด็กเอ้า เป็นไงไปไอ้เจ๊เจ๊เจ๊โอ้โหกับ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 ไอ้ไอ้ไอ้หือเกือบเหมารั้วไปแล้วครับเมื่อกี้ แย่ละ สะกิดไปหน่อยนึง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ดูดิครับน้องๆ จี ดี อาร์ สีดำเดี๋ยวนี้แถวนี้มีแต่หมู่บ้านคนรวย เฮ้ย ขับรถเดๆดิวะมาแห่ มาโน อดัมรู้แล้ว ว่าพวกมันอยู่ที่ไหนอ๋อขับรถยังงี้รอดมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่ กบดานของไอ้หมวก F เลยแหละครับ ไป วัน โอเคครับน้องๆตอนนี้อดัมกำลังจะไปตามพิกัดที่พี่อโลกไปสเกลมาให้อดัมแล้วนะนี่อดัมก็อยู่บนทางด่วนมิตรภาพแล้วตอนเนี้ย <laughs> แล้วอดัมก็ต้องเลี้ยวซ้ายโอ้โห รถบรรทุกอะไรมันเยอะจังอะ
Nope.
ปาดปาดอย่างนี้ต้องปาดว้าว <laughs> ต่อแถวไปก็โง่เลยครับไปก็ช้าแม่นี่เลยนี่เลยพี่อโลบอกว่าหลังอู่ต่อเรืออันเนี้ย มีพวกมันกำลัง ซื้อของกันอยู่เพราะงั้นน่ะอดัมจะอ้าว ไหนวะ มันซื้อกันอยู่ไหนวะเนี่ย What สามคนนี่เหรอ ไหนไหนไหน อ้าว ไม่เกี่ยวนี่ครับเขาแค่มาชมทะเลโอ้โห สวยมากเลยเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นโควิดปะเนี่ยแม่งเอ้ยไปไกลก่อนดีกว่า อะแล้วทำไมไม่มีล่ะเดี๋ยวเอาเฮ้ย เอ้า เหมือนอดัมเห็นอะไรอยู่ฝั่งตรงข้ามครับน้องๆเออเออ เฮ้ยมีกล้องจำปิดด้วยอ่ะ เอาเอารถเข้าได้ไหมเนี่ยโอ้โหสายมุดอยู่แล้วครับอดัมอ่ะมุดมุดนี่ <laughs> มุด อาจจะเอาโอ้โห รูแค่นี้จะไปยังไงเนี่ย ไปได้ไหมไปได้ไหม อึบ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 ติดเอ้ยติดติด <laughs> เออเออโอ้รอดโอ้โอ้เกือบไปแล้วเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยโอ้ถอยก่อน จอดหลังป้อมจอดหลังป้อม จื้อ เตรียมหนีเตรียมหนี ไปสเกลไปสเกลแอบดูก่อน ทางไหนดีวะเนี่ยทางนี้ทางนี้นี่อะจ๊ะโอ้ยไงครับน้องๆ พวกมันเต็มเลย แต่ไหนไอ้หมวกเอฟวะนะอาจารย์ต้องเปลี่ยนมุมนะครับ ออมออมแทงออมแทงอาจจะฮึบ เวิร์บแม่งเอ้ยติด อื้อโอ๊ยโอ้โหเหล็กแข็งเนี่ย ไหนไหนไหนเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเสื้อชมพูชมพูโดดก่อนจึ๊บ นั่นไงครับไอ้หมวก F โอ้โหไม่เห็น ตรงนี้ ฮึบ นั่นไง น้องๆเห็นกันไหมไอ้หมวก F อ่ะ อ๋อ มันอยู่นั่นครับ แล้วนั่นอะไรอ่ะ โหมันกำลัง ปิดดีลกันซื้ออาวุธกันเนี่ยน้องๆโอ้โหอดัมทำหน้าที่อย่างกับตำรวจสายลับ โอ้โหนึกว่า ศูนย์ศูนย์แปด เจมอดัม <laughs> โอ้ยเสียงอะไรวะปกปังปกปังไม่แห่ แต่ ไม่มีใครรอดมืออดัมไปได้แน่นอนครับอดัมจะถล่มทั้งสองแก๊งเลยนะคอยดู เดี๋ยวอดัมจะไปจัดการไอ้สองคนนั้น ปึ๊บ stealth ด้วย stealth ทุบอย่าพูดมากเฮ้ย นี่คนหนึ่ง อื้ออุ้ย เฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายแย่แล้ว อื้อ แอบก่อนแอบแอบแอบโอ้ พร้อมจะบวกกันแล้วใช่ไหมน้องๆ เดี๋ยวดำจะฝ่าไปกลางวงเลย โอ้ยแย่แล้วน้องๆมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้พวกนั้นมันทรยศกันเองเอาเอานี่ไงโอ้โห มันตบไอ้เท่าแก่ครับมันตบไอ้เท่าแก่แย่แล้วไอ้บวก F ยืนนิ่งเลยไอ้บวก F ช่วยด้วย ไม่นะ เอาแย่แล้วเอาเอาไอ้บวก F กำลังจะหนีอาจารย์เฮ้ย ไอ้บวก F จัดการเดี๋ยวอดัมจัดการไอ้พวกนี้ก่อนมามาเดมาเดมาเอาเอาอือหือมันกำลังจะหนีครับน้องๆเออวัด วัดเป็นไงล่ะเจอประแจของอดัมเฮ้อฮ่าจุ๊บจุ๊บ จุกจุก ที่ขาดไม่ได้เลยคือเขาลอย อ้าเอาเอาแย่แล้วเขาลอยใช้ไม่ได้เขาลอยใช้ไม่ติดไอ้พวกนี้ออก บี เค บี แน่นอนนี่ไงเขาลอยแบบ double ฮึเจอกันเจอกัน หวด นะฮะมือเปล่าจะไม่เอา ไอ้ไอ้สองหมัดเลยอ่ะโอ้โหไอ้นี่เอาใหญ่ไอ้นี่เอาใหญ่เออจะเอาเอาไอ้หัวล้านนี่สวนอดำมันเนี่ยอ่ะ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ววาบจุกเอาจุกไว้ไหวแม่งเอ้ยรถสวยจังเลย ทุบ ทุบรถนะ กลัวดำมาแล้วเด้กลัวแล้วเด้ กลัวแล้วก็ทุบเอ้าทุบหนึ่งนะถึงสองอืมเจอกัน หวด หวดเอ้าว้าวอ่าไอ้นั่นตัวตานึกว่าถอยว่าวโอ้โหไอ้แวนเอ้ยไหนไหน เออทุบ ทุบ มามาเด้ไอ้อือหือไอ้เสื้อดำไอ้เสื้อดำไม่ต้องมาแจม โอ้ยโอ้โหหมัดมันไวกว่าน้องหมัดมันไวกว่าโอ้โหอดัมทำไงดีอ๋อหลบหลบนี่ยังไงล่ะ <laughs> มาโอ้ยโอ้ยมันมันมันตามมาโอ้โหมันหลบมันหลบเจออดัม ตัวตัวอย่างเงี้ย ไม่พลาดหรอกครับหัวถำหัวถำหัวถำไม่ไงล่ะ <laughs> หำแตกไปเลยไอ้เวนตีไข่ด้วยนี่อือทุบ ทุบ <laughs> เป็นหมันละเมิง <laughs> เดี๋ยวซุ่มก่อนซุ่มซุ่ม เอ้ยเอา แม่งเอ้ยไอ้หมวก F มันหนีไปแล้วครับน้องๆโอ้โห ตามไม่ทันแล้วเนี่ย เอาดิวะสี่คน หนึ่งลมสี่หนึ่งลมสี่เคยรู้จักว่าหนึ่งลมสี่เวนไอ้ยไปไงล่ะ <laughs> สวนกับ ประแจ เจ้าคุบนี่เชิงมวยใส่ซะหน่อยต้องมีเชิงนี้ต้องมีเชิงมาเด็มาเด็ก็มาเด็ครับเอ้ยโอ้โหให้ต่อให้ก่อนนี่ไงล่ะฟาดเข้ากาม <laughs> ไม่ต้องจัดฟันละเองอ่ะเจอกระดำนี่ มาแห่ โอ้ดูดิกันน้องๆอดัมจัดการมาเฟียเรียบเลย เดี๋ยวรถพวกมันใช่ไหมเนี่ย จัดการก่อน ขึ้นไปเอ้าไม่ได้สไลด์โอ้โหดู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 ขับเบนซ์ซะด้วย เจอนี่หน่อยนี่ยังไงล่ะ <laughs> ไอ้ ไอ้ ทำมาดำเหรอทำมาดำเหรอกล้าเหรอนี่ไงไฟทงไฟท้ายไม่ต้องเอาไว้โอ้โหรถคันนี้เอ้าเฮ้ยทุบผิดคน <laughs> จะทุบรถ นี่ไง เกา เกา โดนอดัมเกาเป็นไงล่ะเจอกันหน่อย ขับแม่ลงทะเลไปให้หมดเลยไอ้พวกนี้ดิ ชน เออให้มันรู้ซะบ้าง คันนี้นี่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 อดัมว่ามันจะต้องรักมากแน่ๆเลยคันเนี้ยโอ้โห ดูเด็โคตรแท้เกากึก เจอกันเจอกันเดี๋ยวอดัมขอไปตั้งหลักก่อนอ้าวโหกระเป๋าเงินหรือไทเทเนียมวะเนี่ยโหแข็งเหลือเกิน นี่นี่ ตั้งหน้าก่อนเอ้าโอ้ยเวนถอย อืมเบิร์นล้อเบิร์นล้อ เร็วมาครับอ้าว เอ้าโอ้โหอดัมตกน้ำแย่ละน้องๆหาทางขึ้นก่อน โอเคตอนนี้อดัมก็ขึ้นมาแล้วแล้วไอ้นั่นใครวะน่ะ วิ่งไปแล้วช่างมัน <laughs> เป็นยังไงล่ะอดัมจัดการเรียบแต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ไอ้หมวก F น่ะมันดันรอดไปได้ แต่คราวหน้าแล้วก็ ไม่รอดแน่ เจออดัมได้เลยแม่งเอ้ยมัวแต่มัวมัวแต่ไปทุบคนอื่นลืมทุบไอ้หมวก F เลยอือหือมันไส้ โอ้โหแล้วดูดิ ไม้กั้นมีตั้งสองอันทำไมมันยังไปได้ตอนอดัมมานี่ไม่เห็นจะเปิด โอ้ อันนี้คือทางรถยนต์ใช่ไหมแต่ว่านี่คือทางมอเตอร์ไซค์ถูกป่ะ เดี๋ยวขยับก่อน ยึบยึบ แน่ ใช่แน่นอน แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมุดทางนี้เหมือนเดิม ครบ ไป ฮ่อเดี๋ยวอาจจะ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 อ่ะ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 เกิดเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ไม่ได้ทำอาจารย์ไม่ผิด เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ยทำไมมีแลมโบอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์อ่ะ เฮ้ย อะไรกัน แต่นี่ไม่ใช่ของอดัมอดัมไม่เอาหรอกครับ เพราะงั้นก็เลยทุบไงอ่ะ <laughs> รถใครไม่รู้แต่ทุบไปแล้วครับ ไปก่อนละ bye bye โอเคครับวันนี้ก็คงไม่เท่านี้ น้องๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้อดัมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอดัม วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ยาฮู อ้า โอ้โหโคตรเท่เสงรถบรรทุกได้ด้วย